สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการติดตั้งกรองน้ำเกษตรแบบแผ่นดิสและวิธีการล้างที่ถูกต้องไปดูกันครับ ครับก็มีเกษตรกรชาวสวนถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่ากรองน้ำเกษตรตัวนี้ ทางไหนคือทางน้ำเข้า และทางไหนคือทางน้ำออก และมันถอดล้างยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยครับ วิธีการดูกรองเกษตรตัวนี้นะครับ ว่าทางด้านไหนคือทางน้ำเข้า และทางด้านไหนคือทางน้ำออก ให้เราสังเกตตรงลูกศรตรงนี้ครับ จะเขียนคำว่า disc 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 โดยน้ำจะผ่านมาทางด้านนี้ครับ ผ่านมาแล้วน้ำจะวิ่งผ่านเข้ากรองทางด้านนี้ และออกมาเป็นน้ำดี ผ่านทางนี้ครับผม วิธีการล้างก็ง่าย ๆเลยครับ โดยการบิดตูดตัวนี้ออก แล้วเราจะเจอไส้กรอง ให้ใช้แรงดึงนิดนึงครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ บิดตัวนี้ออกมาได้ทีละแผ่นเลยนะครับ เราสามารถล้างได้ทีละแผ่นเลย และให้เราบิดตัวนี้อีกนิดนึง ทีนี้ก็สามารถใช้น้ำยาล้างจานล้างได้หมดเลยนะครับ ล้างเศษสิ่งสกปรก เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการประกอบกลับเหมือนเดิมครับ เมื่อเราได้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการบิดฝาตัวนี้ปิดให้แน่นเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดต้องการติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ทางที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับความรู้ใหม่ๆจากเราสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอย